กินให้หมดก่อนจึงมาเฮ็ดก็ได้
เป็นสามร้อยสี่ร้อยเพิ่นแห้งได้ติ
เทคืนนี้ไง
แต่แต่ก็บ่กล้าฮ้อนยาวแต่ห้องน้ำบาดนี้
เออโอ้พอดีครับ อ่าเทไปแล้วก็เทแล้ว
อืม
นี่เด้
แต่ อ๋อตายตายเป็นไปทั่วที่ทั่วแดนบาดนี้ <laughs> อุ้ยเฮ็ดได้นะ กราบสบายดี สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะพ้อกันกับซ่อง สาวบุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ามาพ้อกันมื้อนี้มาขึ้นน้องส้มโอ ตั้งขึ้นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยอันนี้ อ๋อไปยกไปย่อขึ้นยามได้อันนี้ บ่ โอ้ย ไปย่อขึ้นตอนได้อันนี้ ไปย่อขึ้นตอนได้อันนี้ โอ้ยสบายดีเด้อ ป้า
อ้าวสบายดี
โดยมาวันนี้จนเรียบร้อย
มันฮ้อน
ป้า บ่สบายดีไปเลยมันฮ้อนเนาะ ป้า
หาสิมาบ่
หักกะมานี่แล้ว ป้าเป็นได้ได สบายดีบ่ทางนั้น
สบายดี
สร้างเตี้ย ป้า
ใกล้เพิ่นก็ได้สั่งเตี้ยน่ะ
ฮะ
ใกล้ๆนะ
บ่ข่อยยันเสาแล้วล้มทับ
นั่นแล้ว
ฮะ ป้า
พอจะแล่นไปห้ามดอก
ฮะโอ้ยเนาะ
ไปแล่นไปห้ามเอง
พูดว่าไว้ว่า อืม เห็นแต่คุดขุมเสียแซ่วานบดมามันนี่ โดยโดยตามสบายดองเอ้ย อืมน่ารอดน่ารอดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
พ่อใหญ่นี่มักของดองนี่
นะ
โอ้
โอ้ยพิษกระเพาะได้
ยานที่กระเพาะแล้วอ่ะ
พิษกระเพาะได้ เพิ่นไม่บินกองน้อง
ของดอง
ไปหาหมอเพิ่นมาอยู่ของรอง
โดย
ได้ แล้ว
แล้วแล้วจะข่อยบ่เอาหยังมาให้หรอกเราบ่กินของดอง
โอ้ยพวกนี้มันพวกอื่นมันบ่ได้ตีรองที่หยังเลยพวกอื่นน่ะ
เออเราบ่บ่กินของดอง
ลองมันคนบ่กินน่ะ
อืมบ่สีบ่ได้มาบ่มื้อนี้ ยังบ่เห็น โอ้หลายคนซอยกันสิแล้วไว้อยู่ดอกอันนี้โอ้
เจ้าของเพื่อนเพิ่น
แม่น โอ้ โอ้เสายาวคักแท้นี่จักเม็ดเด้อันนี้
อืมหนึ่งสี่เมตรนี่ละ
บ่โอ้
ห้าสิบกว่าเสานี่
ช่องสิสี่เมตรห้าสิบแท้ยาวปาน อืม สิบหกต้น <coughs> อนุญาตเด้อนะ
ตะกี้เขาว่าอีนายนั้นเรามาขายหยังว่าคือว่า
นี่นี่
เออขายกระแลมบ่
อันนี้น้ำข่อยกินเองอันนี้
น้ำคอยหิวไปกินเองดิ
หิวไปกินเองตัวนี้ <laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่กินของดอง <laughs> แล้วบ่มีหยังมาให้มื้อนี้
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แล้วเพิ่นเพิ่นบอกว่ามากินของดองเด้
ฮะ เออก็เลยบ่ถือมาเนาะ
แท้เพิ่นว่า
เออ
อืม
มีแต่แนวดองเราบ่ได้กินหยังแหละ
ก่อน
อ้าวเจ้าแดดแข็งเนาะ โอ้ยย่อขึ้นแล้วไวอีหลี
บนเก้าโมงอีกแล้ว
เมื่อวานนี่มาเมื่อเลยบ่เมื่อวานนี่
อืม ว่านี่ บ่แล้วเมื่อแล้วก็ไปเวียกเข้าในพู ทั้งสร้างเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำทั้งพุ่นก็เข้าไปอยู่พุ่นเลยฮ้อนแดดเด้
โอ้สบายดีเด้อ
โดยช่วงเที่ยงก็พักผ่อนเลยแบบนี้นะ
เห็นน่ะเมื่อเลยบ่วะ
ใครลุง <laughs> ลุงเฮิมบ่อยากก็มาแล้วก็อืม ไวเนาะ เห็นอยู่เช้านี่แซวๆอยู่เฮากายเข้าอันเอา ฟองน้ำเขาให้สร้างเพิ่นคัดห้องน้ำนะ
เฮ็ดห้องน้ำเพื่อนนั่นบ่
เพื่อนสาวพล สิแล้วแล้วเพิ่นสาบทางนอกขึ้นอันนั้นแหละ แดดเนาะโอ้ยจนมัวตาเด้ เดี๋ยวไปทางใดกะ ปูผสมปูนก็ผสม เด้
เอาเบิด ขับรถอยู่ไปอีครับ
เออ
เพราะว่าคาราบาวแล้วค่อยป้าโลด
ฮะ
ไอ้ยินว่าคาราบาวแล้วป้าเช้าโลด
อะไรนะ
ดึงแน่ดึงแน่
<laughs>
สบายดี
เด้อเด้อเอาตามสบายเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน โอ้ไปผู้ไปซื้อก็หากระรับเอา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 บัดนี้ คือเป็นอันนี้บัดนี้ โอ้
อ๋อเช้านี้เรียบร้อย
เรียบร้อยบัดนี้
พูดแล้ว
ไวซะเนาะ
ของของเอออย่างเงี้ย
พอจะได้
ต้องหาก็ได้ สองห้อง สองยังสองก่อน
พอได้บังห้องน้ำเนาะ
อืม โอ้ทำไมทำอะไรด้วย เอ้ยเอ๊ะนี่นั่น เอ๊ะตรงนี้ นั่นนั่นไม่ใช่ ก็เอาจ้ะ
เอาซั่น
โทรศัพท์โทรศัพท์อ้ายไปอีกแล้ว
อีกแล้ว
เบิ่งอีกแล้ว
เอาควายชนกัน
เด้อเด้อบ่ขอบใจหลายเด้อ
โดยบ่คู่ซั่นแล้วไปเอาอีกไปลูกสองขวด
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ไปทางพ่อน้องส้มโอยังบ่ได้นั่นเด้เห็นว่าเพิ่นเฮ็ดนำกัน
เวลาแก้เชือกตรงนั้น
อืมโดยโดย โดย เอาตากแดดไว้ฮ้อนคือเก่าได้อฮะ อันคันไผบ่กินของดองกะ <laughs> คันไผบ่กินของดองก็บ่เป็นหยังเด้อ
กินได้มันน้อยเด้
<laughs> เฒ่าดองแล้ว
กินกินเฮาบ่ได้ของดอง
ฮะ ไผสิกินของดอง <laughs> เห็นบ่ อีเด้อ
เอาเด้อของทางเตี้ยเด้อ
อืม
ของดองช่างเตี้ยมัก
เออมาเด้อพอมันยังเย็นนี่มันร้อนนี่บ่แซ่บได้
สูงแน่สูงแน่ นี่พอนั่นนี่
โอ้ยถ้าได้คืนนะย่าเอ้ย
<laughs>
จักบอกคนมันเตี้ยนี่
เจ้าอย่าเว้าหลายเราแฮงคะนิ่งไก่เราเขารักเบิดแหละน้ำคอกแล้วนะ
ฮะ
ไก่เราคนแฮงรักว่ะเว้าเราหลายว่ะ
เบิดแล้วไกลกันเลย
เบิดละ
ค่อยให้เขาลักคันไดเทียมคนไปนะ
โอ้ย
นี่เฮ็ดใหม่
เขาขึ้นมาได้แล้วจะว่านะ
เมียเราสิขึ้นได้บ่เขารักขนาด
ให้เรามาเฮ็ดใหม่เด้อ
<laughs>
วันนี้เราจะ หาคันใดใครอยู่ยังอยู่เฮือนอยู่ยังเห็ดหมดแล้ว
เด้อ
เป็นที่เอ้ย
โอ้โหนิ่งเชื่องคือ คือได้อถ้าดองเอ้ยไปหายายลูกน้อง <laughs> ของดอง
รอเจ้ากินนะ
ยังกินนะเนาะเมื่อยเขาน้องลอยอยู่แล้วว่ะคุณยังไปเอาอีกอยู่สองขวดบ่คู่กัน
ยังบ่คู่กัน
เอามาเอามาหกอันเด้
นี่คือว่าไปหาหาหมอเฮือมากินดอง
เป็นขวด
โอ้มันบ่ให้กินของดอง
อดบ่ได้ว่าวันนี้
มันบ่ได้แล้ว
เออ
มันเมื่อยคลำเลยพ่อ
เออเมื่อยคลำเลย
หมอไปกินของดอง
ไอ้ครับ
ไผค่ะ
ชื่ออะไรเก่งก็ไม่นะ ไม่ว่าได้พ่อ
อ๋อผูกแกงหน่อไม้
โอ้ยขอบใจหลายๆเด้อ
โอ้ให้ผู้บ่าวเพิ่น
ไผไผแกงหน่อไม้มาให้
จักอย่างบ่ได้เพิ่นเต้นมันเป็น เมื่อวานนี่
โอ้
เรื่องกันเมื่อวานนี่เด้
ใช้หน่อไม้น่ะ
บ่เดี๋ยวเราว่าไม่ไม่กินเด้อ
เอาไปหาหน่อไม้ใหม่มาชวนเด้อปืนเด้อ
หาหน่อไม้มาสวนนี่เด้อเราเถาดอง
บ่ได้ง้อมือมาช่วยเด้อไปหาหน่อไม้น่ะ
โอ้ยบัดก็เฮ็ดเพิ่นอยู่
สิบ่มี
ทางเมื่อสิบ่ได้แล้ว
สิลงทางนะติ
ทางนะ
อืม
เจ้าบ่หาได้ดอก
เฮ็ดบาทเดียวได้กินเก่งไหมเนาะ ท่านคอยเอาจนนั้นข้ามโล
ธรรมดา
เออ
กินเลยบ่เดี๋ยว
ฮะ
แต่ว่าคอยยังให้อยู่นี่ให้อยู่ให้อยู่ให้
ฮะ ให้ข่อยเมื่อก่อนบ่
อาจารย์
ให้ข่อยไปก่อนดิ
เจ้าไปก่อนดิ
อ่า
ตอนแรกเห็นน้ำเหลืองๆนะ
ฮะ
เห็นหน้ามึงเดียวนี่บ่
มันคือบ่ฮอดพี่วะ
อ่าเพิ่นยังเออ
มันคือหอมทวนหอมทวนนี่ดิ
เออ
เดี๋ยวจะเอามา
เตะดังกันแท้นี่บ่
พ่อพ่อจะน้ำขาวๆเนาะ
ยังไม่ได้เลย
นั่งข่าวกันก็ว่าให้
แดดคักแดดนี่เนาะ บ่พักบ่พอเลยบ่เที่ยงก็ได้นี่
โอ้ยมันแล้วเนาะ
คือเล่มเดียว
อืมเทมันแล้วเลยติ
ยันลมมาพัดนี่
เอ้าเขาว่าพายุเข้าฮอดวันที่แปดพุ่นได้
เออ
บ้านเฮาเซโนฝนตกได้เช้านี่
เตะถอยพุ่น
เห็นทางเปียก
บ่
บ่พอดีทางเปียกนี่แหละ
เออ
พอดีทางเปียก
เออ
น้อง
ว่าเดี๋ยว
เออพอดี
นี่
พอดีฮู้ว่าตกนะเห็นมันหนทางมึกเมื่อ
ไป
อืม
เชื่อนะ ตัดทิ้งไว้เชื่อนะ
เชื่อเชื่อเชื่อ
โอ้ยนายกินให้หมดก่อนยังมาเฮ็ดก็ได้
เป็นสามร้อยสี่ร้อยเพิ่นแห้งได้ติ
เทคืนนี้ไงเทเทในคืนมันนุกนุกไปได้
ไปพุ่น
ยังมา
เพื่อนเราไปแช่ไปเช้ากับพ่อเห็นแล้วก็ยุ้มออกจากก้อนคางเพิ่นวานเนาะยุ้ม
บ่อยู่คันนอนรับแล้วก็ไฟก็สิจูดลูก
ยังไม่ได้ค่อยละ
มันยังสั่นอยู่ติ
จับดึงเนินให้พอแห้งแล้ววานนี่
ดู
เข้าเข้าแล้วเดียวเนาะเข้าลายเย็นมาเห็ดกินกินกินแล้ว เข้าเดียวนะ
เออ
อันนี้ขนาด
อย่างเด้แบบนี้
เป็นตั้งวงเอก
ตั้งวงจะได้มีอะไร
เสียงเสียแซวบ่วานนี่
โอ้ยวานนี่
ตั้งแล้ววานนี่
เออ
จะลองเลื่อนขึ้นไม่
ได้ยินฮอดพุ่นได้
นะแม่นะตึ้มวานนี่
วานนี่พวกเพิ่นนี่แล้วโอ้นายใหญ่เขากับเด็กเพิ่นนี่แล้วสามคน
เลขา
วานนี่ เข้าช่วงเพิ่นเลิกไปเมื่อถ้าเพิ่นลอยเมื่อยามได้ไปเลย
ข้าวกินให้หมดนะเหลืองๆน่ะจะให้เห็นนะเดี๋ยวนี้
ยังอยากอยู่ดิ
เอาเลย กินอ่างอยู่เนาะจิ๊บจิ๊บจนน้อยให้มันเหล่าขาวซื่อ
ติงแห้งค่ะเนาะ
อืมที่บ่ได้เซร่มต่ำมันเฮียซะ
เดียวแล้วรีบการรีบใช้ผ่าน
อ๋อคือสึกตีวับๆอยู่เนาะ
นั่นแหละ
แห้งบ่ได้ดึงแห้งยาบนขาด
ลมพัดที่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 เลย
ลมพัด
จากมันน้อยบ่
ใส่ดิมต้องหิบมันนะ
นี่มันกลาง
สองอันเนี่ยมันกลาง
กันหนึ่งหน้าหนึ่งหน้ามันบ่ได้เชื้อ
ได้หลายเสาเด้เด้อันนี้ก็แล้วแหละ
อันนั้นกันนั่น
โอ้ยังหลายเติบอยู่
ยังยังขอบขอบงานเลย
อ่า ก็เพิ่นเฮ็ดหมวดได้เสาสิบหกต้น
อืม
คือกันน้องปูปลานี่บ่
กินหนาไปคนได้
เออ
หัวได้บ่
สาขาเก้าปี
อืมๆเฮ็ดเฮ็ดโมเดิร์นนี่บ่ หรือว่าเฮ็ดทรงของน้องปูปลาบ่
ก็ช่วงเด่นเลย
ยังบ่รู้ อันนี้เนี่ยเพิ่นให้ตั้งเสาเทคานไว้ก่อนบ่
บ้านอยู่ครับ
อ๋อตั้ง
งบบ่มี
อืม
งบมันตั้งเสา
ได้แต่งบตั้งเสาเทคาน
เออได้ยินของมาบุญแล้วว่าบ่บุญว่ามีแต่งบของข่อยมีแต่ตั้งเสา
อ๋ออืม
แต่แล้วฉุกงบคืนดอก
อืมเห็นแล้วถามข้อยอยู่เมื่อวานนี่
อืม
จะได้ค่าสร้างเพิ่นนี่ต้อง
สร้างนะตามตามมันนี่แหละตามเสา
ตามเสานี่บ่
อืม
อ๋อ
ตามเสา
ตามเสาสิบหกต้นก็สิบหกพัน
หกพัน
อืม
เอาน้ำเจ็ดก็ได้
<laughs> เอามันก็ขี้แล้ว
อืม
<laughs>
เดี๋ยวบ่พอแล้วบ่
ป้าแดดแต่ก็บ่กล้าฮ้อนยาวแต่ห้องน้ำบาดนี้
เออโอ้พอดีครับ
อืม
มาเทไปแล้วก็เทแล้ว
อืม
นี่เด้
เจมูมันเริ่มอืดแล้วนี่
แดดคักแดดแน่เนาะ
อ๋อ
เครื่องมู่มันมีไพ่แล้วอ่ะ
จมูกเบิดไผแล้ว พอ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 
แม่นแม่นบ่ มาเห็นตัวน้ำเดืองนี่ก็จัก
<laughs> เออคือบ่เอาไปเติมน้ำมันน่ะซะ
เห็นน้ำเดืองนี่ว่าบ่ทีมไพ่ก่อนนะ
น้ำมันเบิดบ่
หมดแล้ว
ได้อยู่ดอก
รถผ่านเนาะ
ติดตู้ยังบ่ขึ้นอยู่ดอก
<laughs>
<laughs>
ตู้ขึ้นแล้วนะลองมันก็
แห่นี่งามอะดิเนาะ
อืมเทน้อยเลยเทพื้นง่ายๆนี่
อืม แลบ อืมแลบคักซับ
เทชี้ได้กันเทพื้น
อืม แลบคัก
เขาก็บ่กล้าไปแล้วเขาก็เลียวเบิ่งอยู่เขาบ่กล้าไปเลย
อืม
บ่พาไปแล้วป้า
บ่กล้าไปนี่บ่
มันบอกเนาะ
<laughs>
เออ
ไปปลดปล่อยติ
อืม
<laughs>
โอ้ให้ให้ให้เขามานี่ดึงก่อนแหน่บ่
ยังเดือไปสองคนเด้วานนี่ผู้สาวดึงกันเมียนอึกทึกเอาสู้เอาว่ะขาสู้จิกมื้อนี้แหละว่ะ
เออ
เอาบ่อยเมียที่
ตาได้เป็นเมืองลำแลบ่ล่ะเนาะ
อืม
มันอึดผู้ชายบ่
ผู้ชายแล้ว
<laughs> เห็นผู้ <laughs> บ่มีผู้ไปหาหน่อไม้นำติอันนั้นเท่าดอกเหยื่อนี่ นำบักเนี่ยมาคู่กันอยู่ดอกบัดนี้ เออ เบิ่งย่างมาเบิ่งทางพี่กัน
ขอบใจขอบใจ
คู่กันอยู่ดอกบัดนี้
ไปอันอะไร
ใครท่านได้ได้มายายมันเอาเด้อเอาแล้วบ่ช้างเตี้ย
ยังอยู่
เอาได้แล้ววะ
ยัง
เอาตัวนี้คือเอาตัว
เอาตัวเย็นๆเย็น
เอาตัวเย็น
มึงเอาตัวซื้อมาใหม่เด้อ
ตัวซื้อมาใหม่แล้วนี่น่ะ
ซื้อมาใหม่เบิดเลย
เลือกแท้บ่โอ้ ตัวเก่าโหดอยู่พุ่นเด้อ
อ่า
เอาละ
ได้เมียอีกคนนึง
นะ โอ้ยจะเป็นได้ คุ้มแล้ว
มัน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 
พอพอได้มาเลี้ยงเขาอยู่พี่พ่อเอาอีกผู้หนึง
เออได้ได้
เอาคือดีวะ
คนยาวนี่
ว่าเราว่าเราว่าบ่ได้มีนั่นได้ล่ะทางพ่อน้องส้มโอ นะเพิ่น
ยันเมียเขานะ ยันผัวเขาให้
ผัวถ้าเรามีผัวเราสิมาเล่นซั่นบ่
กินข้าวเจพี่เ
ทางน้องส้มโอไปใช่ค่ะ น้องส้มโอไปใช่
อยู่ผมไม่
อ๋อ
ไม่ห้องแดดบ่เรียนเขาล่มนะ
เออยาเพิ่นนะ
เขาล่มนะบอกคนนั้น
ลมมันเอายากเลยเนาะ
แม่รู้ลุงเจ้าตาดีนะ
เออ โอ้ตั้งขึ้นคักจะเด้บัด
ได้แสงเตี้ยโอเคแล้วบ่
ยังอยู่ เอิ้นเป็นชื่อหรือก็เอิ้นสูงหรือก็
แล้วบ่ให้เอิ้นเตี้ยแล้วให้เอิ้นสูงเราอ่ะ
เรากินในบ้านนี่เขาไปเทพื้นอยู่น้ำจากบ้านนี่สามขวดมาหาผู้เห็น
อืมก็
มือนะ
เออนั่นแหละ
อ่านทางนี้ผู้สาวเอิ้นกินข้าวเด้อผู้บ่าว
เจนเจน
ไปเป็นผู้บ่าวบัดนี้
บ่เมียปล่อยเอ้ย
เด้ผู้บ่าวนี่
เออ มีแต่พ่อน้องสมโอยแล้วผู้บ่าว เออไกหันมีแต่ผู้บ่าวเมียปล่อย <laughs> วัยรุ่นเหลือหน่อย เนาะสร้างสูง อ่าเพิ่นบ่ให้เอิ้นสร้างเตี้ยเด้
ได้บ่
เออนี่เด้ละเอามาให้นี่เด้แกงหน่อไม้
เออเออเห็นแล้ว
สาวอ่ะสองสี่
ยังไงสาวอยู่
เจ็ด อะไรครึ่งนึง
ยังหลายเลยแถวกลางนี่แม่นเบิด
อืม
แม่นเบิดนี่
ขอบก่อน เอาแม่เชือกนี่
เสาสิบหกต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าก็ได้เก้าต้น
แก้เชือกไปนี่จะแก้เชือกอยู่ใช่
ถึงบ่ถึงบ่
ถึงว่า
ถึงนะ เอาบ่ยานเดี๋ยวนี้ยาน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 พี่นะชนนี่
โอ้ตายตายเป็นไปสุที่ทั่วแดนบาดนี่
ไป
อุ้ยเห็นได้นะ
อื่นน้ำจักแต่เบิ่งครับผู้ฮะ
ฮะ เบิ่งนัว
มาแล้ว
เป็นนี่ไหน
อื่นน้ำจักนั่นน่ะ
เออ
บ่
บ่
มันเข้าก็ต้องงาม
มันหลายบ่หรือว่ามันเข้า
โอ้ ย ผัวผู้ใดเด้มาล่มคักล่มแน่แท้บาดนี้
ตาย
เบิ่งเอาเด้อผัวผู้ใดผัวมัน
คอยหาหยังคอยหาหยังบ่เขากิน
อ
หมืด
ม
ข้าวแต่เช้าที่
แล้ว
ห้องภาษาจะเพิ่นห้องอยู่
บ่ทั้งตาเดียวหาพุติ
ตาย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 ลูกตาย
เจ็บบ่สังเปีย
บ่
เออบ่เจ็บสัน
คือบ่ยอด
ยานตัวนี้ยานตัวนี้
สรุปมัน มันมันมาแต่ใช้ตัวนี้
เอาตัวนี้นะเงื่อนจะเทิงนั่นนี่นะ
ก็โพดว่า ก็โพดว่าล่มคักล่มแน่
ห้องกินข้าวอยู่เนาะ
เอิ้นเอิ้นกินข้าวได้ซื้อก็ได้กระมุกกระใจ
พอได้เด้อพอได้เด้อ
ว้าย ยอดขาดช่วงบัญชีคำคำเนี่ยมันบ่วิทย์ซะอันชนนะ
ปลาไว้
เจ้าเชือกขาดบ่เมืองแล้ว
เมีย เมียคิดฮอดผัวนี่ก็พอได้อันเบิ่งคลิปนี้แหล้วเนาะมาแรงสิไปเปิดให้เมียแล้วเบิ่งกันมาแรงนี่ เมียเราเบิ่งอยู่บ่
บ่มีโทรศัพท์
บ่มีโทรศัพท์โอ้ยเนาะ พอคิดฮอดผัวพอได้เปิดเบิ่ง
ขาดบ่ขาดอีหลี
ขาดอีหลีแล้วเนี่ยเราล่มคักปานนะ
เมียข่อยคือบ่กินฮอดแท้บ่
ว้ายบ่คิดฮอดไอ้เช้านี่ก็มายืนเว้านำข่อยอยู่
เอาคือว่าเบิดแล้วบ่เข้าเสียเอาเข้าไปเข้าไปให้อีกไปชมสิฮอด
ว่านี่ก็ไกลมาหาข่อยหั่นว่าบ่ได้ไปพุ่นว่ามื้อนี้เขาพ่ออีจ้อยเห็นอยู่บ่วะ
ยกคือว่าเบิดแล้วบ่เข้าสิชี้เข้าบ่ให้
โอ้ยแม่นว่าเว้าว่าซั่นบ่ โอ้ยบัดนี้มื้อนี้มื้ออื่นก่อนสิบอกลาผัวเจ้า อยากให้ไปเยี่ยมได้ข่อยสิว่าสิ สิชวนเอามานำก่อน
ส่งส่งสิบ่กินฮอดดอกก็ถามหาแต่เข้าบ่บอกว่าเมื่อสิเมื่อมื้อใดเราบ่ได้ว่าเด้แหละ
เออเข้าวัดแล้วบ่ติ
เข้า
เนาะว่า
เออ
ว่ากินฮอดอยู่ยันน่ะเข้าเบิด
เออเนี่ยเรากินฮอดยันผัวบ่ได้กินข้าว
ยันน่ะบ่ได้กินข้าวกินน้ำเอาข้าวลงน้อยเดียวนึงแต่หึงแล้วอ่ะ
ลงได้
ไผน่ะ
คือว่าเขาบอกเป็นห่วงเนาะ
ชื่อแล้วเราอ่ะ
เออยันบ่ได้กินข้าวกินน้ำถามว่าข้าวเบิดแล้วบ่ยังว่านั่นอยู่
คือเราบ่ถามว่าใช้มือได้สิมาใครดอกบ่
เจ้าเมื่อบัดนี้เจ้าบอกที่เด้อ
บอกได้ทะดอง
หาว่าพวกข่อยคือนั่นมาแท้เจ้าว่านี่นี่บอกเรานะ
ว่าแนวไหน
บอกในโรงนะ
ว่าแนวไหน
ผัวข่อยมื้อใดสิขึ้นมาเพิ่นนี่ให้เราเว้านี่นี่
อืมเออ
เพิ่นยังสิดีใจ
เออเออเออ
แต่สิว่าว่าเขาเบิดว่าข่อยสิลงให้นั่นส่งมาให้กับยา
เออ ข่อย <laughs> ข่อยสิถามแล้วแนวนี้
นั่นว่าเพิ่นว่า อืม
เจ้าสิบ่มีของฝากของต้อนเนี่ยบ่ข่อยสิไปพุ่นได้ข่อยสิว่าสิ
ถามน้องเอิ้ม
เออ
ลุงเอาปูนมา
อ่าปูนบาดนี่เอาเอา
เออปูน อ๋อ
อืม
เดี๋ยวตาย
มียังได้กินน้ำยังเหลืองเออแค่นี้
เนี่ย
น้ำมีแห้ง
มีแห้งกินก่อน
อึ๊บ
เฮ็ดโอ้บ่ได้ย่านสร้างเตี้ยระวังได้ของเชือกอีกได้
ไอ้ช่างเตี้ยอีกแล้วเราอ่ะให้ว่าช่าง
ระวังนะ
อ้อ
สูงแน่เราอ่ะ
บ่มันสิแบกบ่ได้ อื
ลองเชื่ออีกเด้อ
มอืมอืมอืม
รอแท้แล้วบาดนี่
อ่ะสะปล่อยเวทเรียกเฮ็ดงานก่อนข่อยสิไปเวียกต่อแล้วบัดนี้ตามสบายเด้อบัดนี้เด้อ
สบายดีเด้อ
โดยโดยมื้อหน้าพุ่นแหละแวะมาใหม่
โอ้ยนี่นะที่พุ่นนะ
ให้สบายดีนะแม่สบายดี
อ่าสบายดี
พุ่นนะมาแล้วพุ่นนะ
เอาไผมาบัดนี้ ของฝากของต้อน
อ่าผมว่าเพิ่นนี่แล้ว
โอ้
เอาคนจ้องมาให้เนี่ย
เอาเอา
มีคนจ้องปะ
ไก่บ่มีจังหวะนี้
ห่านเพิ่นได้แนวมาฝาก อืม
โอ้ยเอาก่อนก็บ่นั่นยังท่านบอกอะโอ้ย
นี่นะงามของสวยนี่
เพิ่นสิให้เจ้าอยู่บ่ไปรับอะไร
โอ้ยขอโทษอันนั้นกันแล้วเรียบร้อยแต่คืนนี้ว่าซั่น
บ่ ผมมีคนจ้องเนาะพอได้ตั้งให้ยันว่าแดด
โอ้ยคุณลูกคุณหนูคุณนายเนาะ
อ้าวเนาะความพอใจเนาะ
อ่า
โอ้เพิ่นได้ของต้อน
บ่แม่นคุณหนุ่มคุณนายกูของคอยอีกดอก
นี่นะเด้อเด้อเด้อของคนมาฝากเด้อ
ของไผอะนะ
ของหมดทุกคนนี่ละของ
ไผว่าชื่อนี้เพิ่น
เออของเพิ่นพัว
แม่ ของสาวจิต สาวจิตสวนงาม
เออกระสั้นแหละอันนี้เดี๋ยวของเพิ่นเราอ่ะ
เออไปนั่งใกล้นี่ผมมีแฮงโอ
อ่าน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 ่า
เออเนี่ย
้ย
โอ
เอ้อใช่แล้ว
ย
พอได้กำลังใจวะ
โอ้ยพี่นี่กว่าเออ
อย่าแล้วกินแบบสี่ดู
พี่มานั่งใกล้วัดทุกคนเด้อ
โอ้ยใครแน่บัดนี้ พอมีแฮง เห็นแล้วมันเด็ดวะ
เอออ่ะ
กำลังใจอยู่นี่วะ
อืมอืมอืม
เนาะ
โอ้ยมันไป
เอาเด้อบัดนี้ค่อยไปได้ได้บัดนี้เด้อตามสบายเด้อ
เอาโดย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 สบายด
สอีงเทื่อเลยเด้อเจ้า
เนาะอยากได้หลายแล้ว
<laughs> อ่ะอ่ะไปก็เด้อบัดนี้
สบายดี
โดยโดย อ่ะพี่น้องเลยเนาะวันนี้แวะมาทางเพื่อนน้องส้มโอ ยกย่อขึ้นตั้งขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย ดีใจน้ำเนาะโอ้ โห เถอะเอิงเติงคักปันยัง สิบหกต้นว่าซั่นเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพระจากไปก่อนเนาะขอบคุณขอบคุณไป ทางผู้ใหญ่ใจดี หรือว่าทางอ้ายแสนเนาะที่ว่าซอยสมทบซื้อปูนเข้ามาทางเฮือนน้องส้มโอขอให้อ้ายและครอบครัวของอ้ายอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีไปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้พบกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดี